สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราพาทุกท่านมาลุยครับ เจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับผม ตัวนี้รถตู้แอร์นะครับผม โอ้โห นี่ครับ ตู้แอร์แล้วครับผม <laughs> ดี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์ G พัทนะครับผม ตู้แอร์ครับผม โอ้โหสุดยอดครับผมขับโดยคอสนอนะครับผมน้องต้นนะครับผมของเราครับผม นี่ครับตัวเล็กครับโอ้โหขับคล่องมากครับผม ไปไวมาไวนะครับผมตัวนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับ ตู้แอร์ครับ ตัวอีกตัวหนึ่งที่จอดถ่ายข้าวอยู่นั้นเป็น ดี ซี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม โอ้ตัวนั้นนะครับผม ตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ G plus นะครับผม มาดูครับ โอ้โหดิน ดินท่านนะว่าครับผมอันนี้เป็นข้าวโยนนะครับผม ของอาจารย์กุ้ยนะครับผม โอ้โหเต็มแล้วใช่ไหมครับผม เต็มพิกัดแล้ว ถ่ายโอนข้าวลงก่อนครับผม ถ่ายโอนข้าวแล้วครับผม นี่ครับ เจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ G พัทนะครับผมดูนี่ครับผม นี่ครับ เจ้า ดี ซี นะครับผม คาบินนะครับผม ตู้แอร์นะครับผมนี่ครับผม มีแรงต้น มีแรง มีแรง เจ็ดสิบแรง มือนี้ตั้งอะไรนี่
เก้าร้อยกิโล
เก้าร้อยกิโล โอ้ครับผมเก้าร้อยกิโลต่อตู้นะครับผมตัวนี้ได้เก้าร้อยกิโลครับผมไม่ถึงตันนะครับผมตัวนี้ครับผม เป็น คูโบต้านะครับผม ดี ซี เจ็ดสิบ G plus นะครับผมตัวนี้ครับผม ตู้แอร์ครับผม หลายๆท่านอาจจะนะครับผม วันนี้จะพามาดูตู้แอร์ครับผม เริ่มถ่ายข้าวลงแล้วครับผม ได้ไม่ถึงตันนะครับผม ต่อการขนครั้งหนึ่งครับผม ดูการถ่ายโอนนะครับผม นี่ครับผม ดี ซี เจ็ดสิบ G พัทคาบินนะครับผมรองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบนะครับผมตัวนี้ครับผม เต็มแล้วบ่ โอ้โหถ่ายเร็วครับผม โอ้โห
นายโยนได้เลยนายนาย
นาโยนของเสียกุ้ยนะครับผม
นายโยน นายโยน
นี่ครับผม ถ้าดีนะครับโยนไม่ใส่นาคนอื่นครับ
โยนทิ้งโยนขว้าง
นี่ครับ อาจารย์ต้นนะครับผม เกี่ยวแล้วครับผม เกี่ยวแล้วครับ โอ้โหดูครับผม ความคล่องในการเกี่ยวนะครับสุดยอดครับผม ครับนี่ครับนี่ครับ ลุยครับผมตัวเล็กนะครับผม เก้าร้อยกิโลต่ออุ้มนะครับผมตัวนี้ครับผมไม่ถึงตันนะครับผม เครื่องเจ็ดสิบแรงครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับผม โอ้โห ตู้แอร์นะครับผมตู้แอร์นะครับผม โอ้ยอย่างสวยครับอย่างสวยเลยครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม